ผมว่าเหมือนได้ยินเสียงวันนี้ไง โอ้โห ใจเย็นครับคุณตา เดี๋ยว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 โจรเดี๋ยวโดน มา มา นี่ไง <laughs> มาดิวิคุณยาย มาไงครับคุณยาย ตายคู่ โอ้ <laughs> นอนเรียงกันเลยอ่ะ เฮ้ย คุณตาคุณยายทำอะไรกันวะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม คุณยายแกรนนี่ภาค 3 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดจากตาและยายเหมือนเดิมนะครับ
Okay.
เอ้ยไม่ใช่เหมือนเดิมดิ ภาค 3 น่าจะคลิปแรกนะครับเนี่ย คลิปแรกเลยนะเนี่ย ก็มาดูกันสิว่าผมจะเอาชีวิตรอดจากตาและยายได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ผมก็ล่อให้คุณยายลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่า มันจะได้เล่นง่ายครับ ไม่อย่างนั้นเราก็คงจะ ขึ้นไปข้างบนยากนะครับ เราอาจจะไปจ้าเอกับคุณยายตอนไหนก็ได้ แต่ว่า ตอนนี้ผมขอหลบก่อน โอเค คุณยายมาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะวิ่งด้วย เรี่ยวแรงที่ผมมีขึ้นไปก็อุ้ย นี่สเรนติน่านะครับ มันจะโผล่มาแบบนี้ให้เราตกใจนะครับ โอ้โห ซึ่งมันจะมีอยู่3ตัวละครหลักๆเลยนะครับ ที่ มีคุณตาคุณยายและสเรนติน่าคือผมลืมบอกไปมันมีสเรนติน่าด้วยนะครับ มันเรียกสเรนติน่าจริงหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ย เปิดมาก็ได้ของดีเลยนะครับเนี่ยได้อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันจะช่วยให้เราหนี ทางประตูได้นะครับ วันนี้ผมก็จะหนีออกจากทางประตูนะครับ ลืมบอก นี่ไงที่ใส่ เราก็จะเอามาใส่ในนี้นะครับ นี่ แต่ตอนนี้ยังกดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังขาดสายไฟอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังหาอยู่ อันนี้ไม้ขีดไฟนะครับ ซึ่งเราจะเอาไป โอ้โห เห็นด้วยประเด็น ถอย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 คุณตาใจเย็น อุ้ยขึ้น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  ขึ้นข้างบน โอ้โห คุณตาใจเย็น อ๋อ เหรียญ นี่มัน อะไรวะ ผม ไม่ค่อยได้เล่นภาค 3 นะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะหลงหลงลืมลืมหน่อยนะ อาจจะหาไอเทมก็หลงหลงลืมลืมหน่อยครับว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ อุ้ยสแลนติน่าทำให้ตกใจตลอดนะครับ ซึ่งภาค 3 ผมเลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ คือตกใจสแลนติน่ากลัวหัวใจวายอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับ คือว่าต้องแบบ ใช้สมาธิในการ เล่นไงประเด็น คือต้องฟังเสียงตีนด้วยครับ ถ้าไม่ฟังเนี่ย โอ้โห คุณยายกับคุณตามาหลอยหลังเราก็ได้ไปเฝ้ารากมะม่วงเลยนะครับผม คลิปแรก เอ้ย ได้กุญแจไปเปิดอาวุธ นั่นก็คือ หนังสติ๊ก ใช่ป่าวะ ซึ่งเราก็จะเอา คุณตาจะออกมาทำไมเนี่ย โอเค ผมก็จะขึ้นไปชั้น2เพื่อไปเปิดเอาอาวุธเลยนะครับผม และเราก็จะเอาไปยิงคุณตาเพื่อแย่งปืนลูกซองจากคุณตา และเราก็จะได้แก้แค้น และใครแชทมาเนี่ย แชทมาไม่รู้เวลานะครับ นี่ไง ตาย ซึ่งเราก็ได้แล้วนะครับ นี่ไง อุ๊ย โอ้ย สแลนติน่าเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบจริงๆเลย แต่ว่า สแลนติน่าเนี่ย เราสามารถกำจัดสแลนติน่าได้นะครับ ด้วยการเอาตุ๊กตาขึ้นไปไว้ในอะไรนะ ในอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มัน ผมเรียกไม่ถูก มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะฆ่าสแลนติน่าให้ดูนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะ จะได้ไม่โดนหลอกหลอนแบบนี้นะครับ อุ๊ย อุ๊ย กุญแจนี้ ได้ของดีมาอีกแล้ว <laughs> ซึ่งเราก็จะเอาไปเปิดห้องตัวนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงไปเอาลูกซองก่อนแป๊บ ไม่มีอะไร ขาดลูกซองไม่ได้นะครับ กลัวคุณยายกับคุณตามา ลูกซองเนี่ย ถ้าเราวางไว้ตรงนู้นตรงนี้ไม่ดีเนี่ย คุณตาเก็บเอาคืนก็ได้นะครับผม ถ้าคุณตาเก็บเอาคืนได้ เราก็โดนยิงตาย แค่นั้นแหละ โอเค คุณตาอยู่ไหน คุณยายอยู่ไหน ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง เอ้ย นี่ไง โอ้โห พูดก็เจอเลย ไอ้ป้าเอ๋ย อุ๊ย โอ้โห สแลนติน่า ซึ่งผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะหาอีกไอเทมหนึ่งนะครับ ไอเทมตัวนี้ก็คือไอเทมอะไรวะ ลืมละ มันก็คือไอเทมที่เอาไว้หมุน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 อะไรนี่แหละ ซึ่งตอนนี้มันไปอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมจะต้องหาทีละซอกทีละมุมแบบนี้นะครับ คือมันเสียเวลาเกินนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหาของไม่เจอนี่แหละ โอเค ผมจะวางไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะไปเอาไม้นะครับ คือผมเห็นไม้ตรงนี้ไม่ใช่ หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ นี่ไง ดูซิว่า โอ้โห คุณตา เดี๋ยวผมจะเอากุญแจนี้ไปเปิดก่อนนะครับ เก็บกระสุนแป๊บ กระสุนหนังสติ๊กเรา ซึ่งกุญแจดอกนี้เราก็จะเอามาเปิดห้องนี้นะครับ นี่ห้องอะไรเนี่ย ห้องปั่นไฟหรือห้องอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ เราต้องเอาสายไฟมาใส่ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเปิดกลไกมันได้ และเราก็จะสามารถ ปลดล็อก ทางออกได้นะครับ ซึ่งทางออกมันก็จะ ต้องใช้ไฟฟ้านะครับในการปลดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเอาไป เปิดเพื่อเปิดประตูนะครับ เอาไปใส่เพื่อเปิดประตู หลงหมดละ ไหนๆกดดิ นี่ไง ตอนนี้ก็เหลือแค่ไอเทมเดียวนะครับ ไอเทมที่เอาไปหมุนเอาสะพานลงนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องขึ้นไปเปิดอะไรอีก เปิด อะไรสักอย่างนี่แหละที่ ผมก็จำไม่ได้นะครับ คือมันเปิดทางออก อะไรของผมเนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่น เวลา โอ้โห คุณตา มาเลย ได้เวลา นี่ไง อุ๊ย คุณยาย มาไง ตาย โอ้โห ตายเรียงกันแบบนี้ <laughs> ผัวเมียคู่นี้นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวผมจะลงไปหาไอเทมก่อนนะ อุ๊ย เสียงอะไร อุ๊ย คุณตา กับคุณยายทำอะไร เสียงแบบ รัวๆเลย อุ๊ย โอ้โห สแลนติน่า โอ้ย โอ้โห คุณตาเริ่มหายไปแล้ว วางลงไป นี่ไงครับ เราจะมาเปิด นี่ เปิดเรียบร้อย เราก็จะมาเปิดประตูในปุ่มนี้แหละนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห ไอเทมเดียว เหลือแค่ที่หมุนน่ะ หรือว่ามันจะอยู่ในกล่อง เดี๋ยวผมต้องไปเอาสแลงไปงัดดูในกล่องดูก่อนเอ้ย โอ้โห ดูซิว่ามันจะอยู่ในกล่องตามที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ เอาลูกซองแป๊บ อยู่ไหนนะ เอาลูกกระสุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะลงไปข้างล่าง กลัวว่าคุณตากับคุณยายจะอยู่ข้างล่างเลยมาเติมกระสุน แต่ผมว่าน่าจะยังไม่เกิดนะ เพราะว่าคูลดาวน์ไปประมาณ 2 นาทีหรือว่านาทีหนึ่งนี่แหละ ถ้าเราเอาลูกซองยิงอะ น่าจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสแลงก่อน อุ๊ย โอ้โห สแลนติน่า อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูสิว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปงัดดูนะ โอ้โห ลิฟต์อยู่ข้างบนด้วยประเด็นเนี่ย ผมลืมกดให้มันลงมานะครับ ต้องรออีก ตอนนี้ <laughs> เราส่งเสียงดังแบบนี้ คุณยายจะมาหรือเปล่า นี่ไงลิฟต์ โอ้โห แต่ว่าต้องกดให้มันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ มันไม่มาหยุดที่ชั้น 2 ด้วยนะประเด็นน่ะ มันลงไปหยุดข้างล่างเลย โอเค โดดลงไป ตอนนี้น่าจะผ่านยากอยู่นะครับ ดูสิว่ามันจะใช่เหมือนที่ผมคิดหรือเปล่า โอเค นี่ไง ที่หมุน ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะได้ออกจากคุณยายแกรนนี่และคุณตรา และก็สแลนติน่า เราก็จะจากพวกเขาไปแล้วนะครับ ซึ่งเราโดนจับมานะครับ ซึ่งเราก็จะหนีออกจากบ้านของคุณยายและคุณตากัน โอเค คุณตากับคุณยายบายบายครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะไม่มาเยี่ยมนะครับ <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ รัก FC ทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ